สวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ประวัติตัวละคร Brawlhalla กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ ผมจะมาเล่าประวัติของตัวละครโคจินะครับผมประวัติจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
Welcome to Brawlhalla.
Koji หรือฉายาของเขาก็คือซามูไรพเนจร โคจิลูกชายคนที่สองของตระกูลซามูไรผู้ยิ่งใหญ่นะครับพ่อของเขาเนี่ยไม่มีวันที่จะยอมรับให้เขาสืบทอดสำนักซามูไรของพ่อเขาทำให้โคจิเนี่ยเกิดความมุ่งมั่นเกิดความที่แบบรู้สึกว่าอยากจะเป็นสุดยอดซามูไรให้ได้เขาก็เลยใช้เวลาเนี่ยฝึกฝนตัวเองอยู่ทุกวันนะครับผมและแล้วอยู่มาวันหนึงก็ได้มีโชกุนคนหนึ่งซึ่งเป็นโชกุนกังฉินเลยแหละเป็นตัวโกงเลยแหละได้เข้ามาทำลายสำนักซามูไรของพ่อของโคจิ ทีนี้พ่อของโคจิจึงตัดสินใจว่าจะเอาดาบเล่มหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นดาบคาตานะในตำนานเนี่ยซึ่งเป็นเรียกได้ว่าสมบัติประจำตระกูลเลยแหละก็ว่าได้ให้โคจิแล้วก็ให้โคจิเนี่ยนำหนีไปเพื่อที่จะปกป้องดาบเล่มนี้ไว้นะครับผมและหลังจากนั้นก็โคจิก็ซุ่มซ้อมฝึกฝนมาอีกหลายปีเลยเขาก็พร้อมที่จะกลับไปกำจัดโชกุนคนนั้นที่มาทำลายสำนักของพ่อเขาและเขาก็กำจัดได้สำเร็จแล้วเหมือนกับว่าในหัวเขาเนี่ยมันมีเสียงแบบเสียงเหมือนคนพูดเสียงเหมือนคนหัวเราะอะไรสักอย่างในหัวทำให้แบบอยู่เขาก็แบบวุบไปเลยแล้วก็มาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้แล้วในขณะที่แบบเขารู้สึกว่ามันหายใจไม่ออกอ่ะเขาก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็พบกับโลกที่ไม่เหมือนเดิมซึ่งเป็นโลกที่มีแต่ความมืดและมีแต่เหล่าปีศาจในนั้นเต็มไปหมดเลยแล้วเหมือนกับว่าเขาได้ใช้ดาบของเขาเนี่ยเพื่อที่จะไปกำจัดราชาปีศาจ ซึ่งงงเหมือนกันว่าทำไมถึงมากำจัดโดยที่ไม่มีต้นตออะไรมาเลยนะครับผมแล้วก็ซึ่งราชาปีศาจตนนี้เนี่ยก็คือสามีของฮัตโตรินะครับผมอีกหนึ่งในตัวละครของ Brawlhalla เช่นกันนะครับผมหลังจากกำจัดได้เสร็จโคจิก็ได้เดินทางมายัง Brawlhalla นะครับผมเพื่อเข้าร่วมสงครามกับฮีโร่ท่านอื่นๆนะครับผม หากข้อมูลมีความผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ